สวัสดีครับป๊อบ ปองกูลนะครับในอาตมาฟ้าผ่าผมเล่นบทเป็นหมอผีปักเป้านะครับ ฤทธิ์เยอะนักนะมึง เป็นหมอผีที่มีความหล่อมีความเจ้าชู้เป็นหมอผีมีเสน่ห์โทษทีฮะจวงอ่ะเป็นรักแท้ของพี่รักแท้ที่พี่จะต้องดูแลให้ได้อ่ะ
รักน้องพี่อย่าหยอด ให้เข้ามากอดเลยได้ไหม
จริงหรือไม่อ่ะ
พวกมึงสองคนไปเปิดโรงแรมมันเถอะพี่
หนังเรื่องนี้นะพามึงไปห้อยโหนโจรทะยานในทะเล ไปทำไม โอ้โหเขาใหญ่ที่ข้างล่างสูงไปแบบ 30-40 เมตรเนี่ยจะให้รถโดดลงมาเงี้ยปลิงล้วนๆแล้วก็ในเรือที่คุณเห็นนะในอ่างที่มันพายวนกันอยู่ตรงนั้นนะที่อยู่ในหนังเนี่ยจริงๆมันคือไม้ไผ่พยายามทำให้มันลอยน้ำได้นิดๆ พี่ทำเป็นแผ่นปลอมลงไปด้วย ของจริงว่ะ
พี่จีบอกพี่ป๊อปด้วยพี่จีบอกป๊อป
จริงๆให้ผมว่ายไปเลยดีกว่าเพราะยังไงก็เปียกเหมือนกัน 6 เมษายนนะครับอาตมาฟ้าผ่านะครับผมเชื่อว่าเป็นหนังที่สร้างความสุขให้กับครอบครัวพวกคุณแน่นอนนะครับตลกโปกฮาหัวเราะกันท้องแข็งกันทั้งกลุ่มก้อนแน่นอนนะครับ ขอบคุณ